ใส่มาเบิ่ง สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้ยายส้มสิพากินข้าวกับทอดเขียด ทอดเขียดน้อยจ้า นี่ ทอดเขียดน้อย แล้วก็ตำบักถั่ว ถั่วเขียว แล้วก็ลวกผักแคนี่จ้า ลวกผักแคนะ แล้วส้มผักจ้า นึ่งบักเขือกับนึ่งบักถั่วจ้า น้องอันอยู่โรงงานเขาเอามา เพิ่นเอามาจากบ้านจ้า เอามาฝากจ้า เอาจ้า มากินนำกันจ้า เขียดน้อย แซ่บ แล้วผมของก็เลิกงาน เลิกงานมาแล้วก็มาเฮ็ดแนวกินจ้า เราจะได้กิน ตำบักถั่ว ตำบักเขือ ผัก ตำบักถั่วเขียวแซ่บๆ ผักขา จากบ้านเฮา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆ นะจ้า